ครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณวัดพระพุทธบาทดอยโล้นนะครับ จากตรงนี้ไป1 กิโลเมตรนะครับ จะถึงภายในตัววัดนะครับ เชิญตามผมมาเลยครับ ครับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
ก็อยู่ตั้งแต่ ปี33 กี่ปี
และ ที่นี่มีพระกี่องค์
ตอน
ครับ
นี้มี9
มีเณรไหมครับ
มีเนตรอง
มีองค์เดียว ครับ แล้วความเป็นมาของวัด หลวงพ่อพอรู้มั่งไหมครับ
รู้ว่ามีมายังไงเลย
ครับ
ก็ได้ยินชาวบ้านที่เขาเล่าให้ฟังนะ
ครับครับ
ก็เมื่อ วันก่อนนั้นก็ ชาวบ้านทุกหมู่บ้านเนี่ย พอถึงเทศกาลแล้วก็จะขึ้นมาไหว้พระบาท
ครับ
พอเขาไหว้ เขาขึ้นพระธาตุ หลังจากขึ้นพระธาตุ
เป็นค่ะ
แล้วก็มาขึ้นพระบาท
ครับ
ขึ้นไปตามประทีปข้างบนน่ะ จุดเทียนตามประทีปคืนหนึ่งตอนเช้าตักบาตรทำบุญเสร็จเขาก็กลับ และสมัยก่อน พระก็จะมาเข้าลูกขมูลที่นี่
ครับ
มาเข้ากรรมฐาน พอออกพรรษาแล้วก็จะมาเข้าลูกขมูลที่นี่
อ๋อ
นี่ก็ช่วงหลังมาเขาก็ ห่างๆออกไป ไม่มีใครมาก็ความเป็นอยู่
แบบ
ของบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปไง จาก ทำไร่ทำนาก็ไปทำงานตามโรงงาน ก็เลยไม่มีใครมาสืบต่อ นี่หลวงปู่มาเห็นท่านก็เลย ถ้าจะดูแลรักษาไว้ให้กับพวกเราเด็กๆรุ่นหลังสืบต่อกันไปนี่เป็นใน ศาสนาวัตถุ มันเป็นหลักฐานทางวัตถุของศาสนาเรา เพราะก็ว่าพระเจ้ามาประทับรอยไว้เมื่อครั้งพุทธกาล มาพักคือวัดพระธาตุนะ ก่อนที่จะกลับอินเดียก็มาประทับรอยไว้แทนตัวท่านอีกทีนึง พอได้ไหว้ได้กราบแทนตัวท่าน นี่ก็สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยนั้น ทีนี้กรมศิลป์เขามาพิจารณาแล้วก็บอกว่า รอยพระพุทธบาทเนี่ยเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ เมื่อในอดีต แต่ว่าไม่ปรากฏว่าตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
ทีนี้ก็พระบรมธาตุเมื่อไหร่ก็ที่นี่ก็เมื่อนั้น เพราะว่าท่านมาพักอยู่ที่นั่นครับ
ครับหลวงพ่อครับ นักท่องเที่ยวมีมาเที่ยวที่นี่วัดพระพุทธบาทดอยโล้นไหมบ้าง
ก็ มีบ้างมีบ้างมีบ้างนิดหน่อยไม่มาก
เพราะเป็นทางขึ้นดอยก็ไม่ค่อยมีใครมาเยอะ
ไม่ใช่งั้นแล้วเขายังไม่ค่อยรู้จัก
อ๋อครับ
ว่ามี ไม่ได้โฆษณาอะไรมาก เพราะพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ครับ
สร้างเมื่อปี29
ครับ
2529 เอ้ย39ไม่ใช่29 39
ใช้เวลาการสร้างนานเท่าไหร่ครับ
ใช้เวลาการสร้างไม่ถึง3 ปี
กี่ปี
2 ปีกว่า
ครับ แล้ว มีพระ ไปธุดงค์ที่อื่นไหมครับ
มีกำลังไปธุดงค์อยู่ที่แม่ฮ่องสอนของ พระองค์นั้น มหาสักยมุนีศรีสันเพชร
ครับ
แล้วก็หน้าตักกว้าง20
ที่
เมตร
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงโดยประมาณ30 เมตร
ครับ
ใช้เวลาสร้างไม่ถึง3 ปี แล้วก็ใช้งบประมาณไปไม่ถึง3 ล้าน ใช้ แรงงานชาวบ้านแล้วก็พระเณรช่วยกันทำ
ครับ แล้วรวมเงินบริจาคด้วยใช่ไหมครับ
เงินบริจาคกันเนี่ยทั้งนั้นแหละ เงินบริจาคทั้งนั้นแหละ ไม่ถึง3 ล้านบาท ใช้แรงงานชาวบ้านไง ตั้งแต่น้ำดิบปากทางเขื่อนทุ่งกระเจาะ บ้านตากมาหมด ทุกหมู่บ้าน ที่มาแต่เราเรายังไม่เกิด
ครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณเขานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมด้านบนที่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ เชิญตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับ บริเวณ เขาพระพุทธบาทนะครับ
ใกล้ถึงรอยพระพุทธบาทครับเดินนะเดินตามผมมาเลยครับ
ครับเราพบคนมาท่องเที่ยวได้แล้วครับ เป็นเด็ก2 คนผู้ใหญ่1 คน ครับนั่นเป็นช่างภาพเราอีก1 คนนะครับ ที่ ขึ้นไปถึงก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆตามไปนะครับ ครับเดินทางมาที่วัดพระพุทธบาทดอยโล้นนะครับ ทาง มาวัดพระพุทธบาทดอยโล้น สะดวกสบายนะครับ ทางลาดยางครับสบาย แต่ทางขึ้นมาลอยพระพุทธบาทนะครับ โคตรเหนื่อยเลยครับท่าน ผู้ชม ครับถ้าเราขึ้นมาบนนี้เราก็จะเห็น เป็นวิวสวยนะครับ ของอำเภอบ้านตากครับ ครับวัดพระพุทธบาทดอยโล้นตั้งอยู่หมู่ที่3ตำบลท้องฟ้า อำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ ครับนี่ก็เป็นวิวสวยๆของอำเภอบ้านตากนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะครับ ครับท่านใดที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับขอเชิญมาเที่ยวอำเภอบ้านตากนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ครับพระที่ท่านเห็นตรงนี้ครับเป็นพระพุทธเจ้าปางปฐมเทศนานะครับ คำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนกันต่อเลยนะครับ ครับก็ขอเชิญชมวิวเลยนะครับด้านนู้นนะครับ วิว แสนสวยของอำเภอบ้านตากนะครับ ท่านใดที่เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเถอะครับผม ขอบอกให้ท่านรู้ที่นี่งดงามมากนะครับ สวย ครับตอนนี้ผู้สนับสนุนของเรายังไม่ขึ้นมาเลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรไปแล้ว ไม่รู้หลับไปหรือยังนะครับตอนนี้ ไอ้เล่าครับสิ
จุดธูปห้องไหว้ทางดีกว่า จุดธูปไหว้ไว้เลย จะได้เป็นวิชา โอ้ย
อุ้ย เหรียญใหญ่กับอันเล็กเลยเนาะ วัดไม่คิดหรอกเนี่ย
เป็นบริเวณรอยพระพุทธบาทนะครับ ที่คนเชื่อกันว่ามีมนุษย์มาสร้างไว้นะครับ ที่เป็นเวลานานมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันนะครับ เชิญตามผมมาเลยครับ ครับ จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่สูงนะครับ จะเห็นได้ทั่วตำบลท้องฟ้านะครับ ของอำเภอบ้านตากนะครับ ครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในในรอยพระพุทธบาทกันเลยครับ ครับ เข้ามาเลยครับ
เช้าเขามี 70แล้วเขานอน
เฮ้ยเปิดแบบ แล้วช่วยหน่อย